ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอูด Channel แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิค วันนี้เราไม่ได้รีวิวนิยายฟิคนะคะ ก็คือของพี่เคมขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะมารีวิวนักเขียน ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่ง น้องชอบมาก เรานึกอยู่ว่าทุกคนก็ต้องชอบเหมือนกันกับคนนี้นะคะ ซึ่งนามปากกาเขาชื่อ ML ไม่รู้เราอ่านถูกหรือเปล่า เราขออภัยสำหรับ นักเขียนคนนี้ด้วยนะคะ ถ้าอ่านผิดก็กรุณาแก้ให้ด้วยนะคะ ก็คือเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราคือได้ บีฟมาจากน้องสาวอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องสาวบอกว่าคนนี้แต่งดีมาก คู่ชิป NCT บอกมาเถอะเขามี list ในใจของเขาอยู่แล้ว ก็ซึ่งคนนี้คือหนึ่งในสี่ที่น้องสาว list มาก็คืออยู่ในใจอยู่แล้ว ซึ่ง ถามว่า น้องชอบเรื่องไหนมากที่สุด เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ทุกคน ซึ่งน้องชอบเรื่อง นี่จ้ะ Connection Error ก็คือ hashtag นะคะ อย่าเล่นกับจูนะฮะ ซึ่ง request มาเยอะมากเพราะน้องชอบเจโน่แล้วซึ่งมีคู่ ship noten มาก็เลยแบบว่า ขอเรื่องนี้สนุกมาก ซึ่งเราอ่านมาแล้วก็บอกเลยว่าก็สนุกเหมือนกันนะทุกคน ส่วน นี่ ล่าสุดค่ะ jamten jaten นะฮะวิสเลย์แล้วเพิ่งอ่านเมื่อคืนด้วย จบแล้วด้วยเมื่อคืนอย่างไวมาก นะคะแล้วก็น้องสาวใน request มาอีกอันหนึ่งทุกคน ซึ่งเราก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะทุกคน คือเวลามันน้อยมากเลยทุกคนน้อยมากก็คือ เนี่ยหลังๆมาเราก็คือแบบสอน การบ้านน้อง ไม่พอ เราก็ต้องเตรียมตัวเพื่อพาน้องไปฉีดวัคซีนอีกเราเลยแบบว่ายังไม่มีเวลาเรื่อง น้องบอกว่าต้องอ่านเรื่องนี้เรื่องนี้จ้ะ นี่จ้ะ Mr. Sleep Mr. ลืม Mr. Sleep อ่ะเราเป็นคนที่สลับกันเอง นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่จ้ะ taeten แฮชแท็กก็น่าจะมีนะ Sleep TT นะจ๊ะ ซึ่ง ยังไม่ได้อ่าน request มายังก็ไม่ได้อ่านเลย นะฮะ เรื่องก็ไม่รู้ไม่กล้าพูดอีกเหมือนกัน <laughs> ซึ่งน้องสาวบอกว่าคนนี้แต่งดีมาก คือ ถ้า request มาขนาดนี้ คำว่าโกไก่ล้านตัวมาขนาดนี้ แสดงว่า ดีแน่นอน ซึ่งเราอ่านสองเรื่องคือแบบดีเหมือนกัน เดินการดำเนินเรื่องแต่ละทีแต่ละที มัน smooth ไปหมดเลย เราเห็นที่น้องสาวเขียนมาเราก็แบบตามความรู้สึกเราถ้าความรู้สึกเราคือเราอ่านมาสองเรื่องมาแล้วคือแบบเฮ้ย ดีนะ ดีเหมือนกันเราก็แบบว่า เนาะแบบโอ้ เข้าใจความรู้สึกแล้วว่าเวลาอ่านน้องอ่านไปแล้วยิ้มไป ซึ่งเราเป็น แบบนี้อยู่แล้ว น้องเราเป็นหนักกว่า ซึ่งยิ่งอ่านอะไรนะ connection error เนี่ย ยิ่งยิ้มจ้ะเพราะน้องชอบเจโน่นะคะ ตอนนี้นะคะ นักเขียนคนนี้เขาเขียนได้11เอ้ย11เลยเรา17เรื่องนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าทำเป็นอีบุ๊กสักเรื่องหนึ่ง ขายดีแน่ แน่นอนชัวร์ นะคะ แต่ไม่รู้นะ น้องเห็นพูดอยู่มาหลุดอยู่มาครั้งหนึ่งว่า น่าจะมี doten ด้วยเนาะถ้ามี doten ก็คือดีเหมือนกันนะ น้องก็ได้แบบกลับเข้ามาอ่านก็ช่วงนี้ก็น้องก็จะมีสอบนะคะ ก็คือน้องบอกว่าไม่มีเราว่างก็ช่วยรีวิวให้หน่อยนะคะ ก็ได้จ้ะ ได้ค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ หรือว่านักเขียนคนไหนอยากให้เรารีวิวได้เหมือนกันนะคะ คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามี Facebook แล้วก็อีเมลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะใส่ในใต้คอมเมนต์นี้ไว้นะจ๊ะ ก็ สำหรับ นักเขียนคนนี้ให้ไปเลยจ้ะ5ดาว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  น้องบอกว่าถ้าดีมากขนาดนี้เราก็ต้องให้5ดาวอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวหาเวลาว่างนะคะ ว่างจริงๆ นี่ก็คือว่างแค่ตอนเย็นกับตอนกลางคืนเท่านั้น ถ้ามีเวลาว่างจริงๆ จะอ่านเรื่องนี้ แล้วล่าสุดเขาเพิ่งแต่งเรื่องนี้เสร็จจ้ะ เราไม่กล้าอ่านอะทุกคน สำเนียงไม่กล้าออก ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่กล้าออกสำเนียงจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวคืนนี้จะอ่านสองเรื่องนี้ให้ไวที่สุด แล้วเราจะมา reaction หรือรีวิวนิยายฟิกเรื่องนี้ให้นะคะ ส่วนเรื่องพี่เคมขาก็ต้องรอจากคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเยอะๆ ทุกการไลค์การแชร์การ Subscribe เราการกดกระดิ่งให้ มันคือสิ่งเล็กๆที่พวกเราชื่นใจแล้วว่าเอ้ยพวกคุณ มาติดตามช่องนี้ พวกคุณก็ไม่ผิดหวัง แล้วก็ถ้า request ว่าหลักอยากให้เราแบบ รีวิวคนนี้พี่คะรีวิวคนนี้ให้หน่อยค่ะ คนนี้แต่งดีมากพี่คะรีวิวนี่เรื่องนี้ให้หน่อยนะคะเรื่องนี้ดีมากเลยค่ะ พี่คะรีวิวคู่ ship คู่นี้ให้หน่อยได้ไหมคะมีเรื่องอะไรบ้าง ถ้าทุกคน request มาคอมเมนต์มา เราจะจัดให้ทันทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ